ไปหาหมอเขาก็เลยตรวจดูก็ไปเจอก้อนเนื้อ3ก้อนเป็นเนื้อร้ายหมอเขาบอกว่าคุณป้าเป็นไตเสื่อมนะสวัสดีค่ะธิดาภาค่ะอายุ54ค่ะ ตอนแรกก็เป็นขาเป็นเท้าออกปวดเท้าอะค่ะไปหาหมอหมอเขาก็เลยวัดความดันมันสูงเขาตรวจดูก็ไปเจอก้อนเนื้อ3ก้อนเป็นเนื้อร้ายหมอเขาบอกว่าคุณป้าเป็นไตเสื่อมนะอะไรเงี้ยรักษาแล้วแบบมันอยู่ไม่ได้เลยนะมันเวียนหัวต้องไปโรงพยาบาลอะหาหมอทีไรก็ภาวนาว่าอย่าให้ค่าไตมันลงขอให้ค่าไตมันดีขึ้นนะ หมอบอกว่าอย่าไปกินนะอย่าไปสั่งยาโน่นยานี่มากินนะมันไม่ได้นะแอนก็บอกว่าลองกินอันนี้ดูเผื่อจะช่วยเราได้ก็กินก็ขอกินเป็นยังไงก็เป็นกินมาได้6กระปุกนี่นะกินทุกวันทุกคืนไม่ใช่ไม่เคยพลาดเลยถ้าคืนก็ทานต่อเนื่องกันไปเมื่อก่อนนี่เข่าเนี่ยอย่างนี้ลุกไม่ได้นะนี่เมื่อก่อนนี่โอ๊กดังแกรบเลยหัวเข่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีเข่ายืดเงี้ยไม่มีกุ๊บกับไม่มีไม่คิดอยากจะเป็นภาระให้ลูกให้คนอื่นเรายังสู้เรายังคิดว่าเรายังมีกันอยู่คิดว่าเราช่วยเรา ก็ให้ลองทานดูตอนนี้จากที่ร่างกายเราลุกไม่ได้นั่งก็ต้องหย่อนก้นลงไปนั่งมันไม่ได้เลยไม่ได้ทักอย่างเลยตอนนี้ลุกขึ้นได้เหมือนคนปกติทั่วไปดีใจมากๆก็จะกินแค่นี้ต่อไปจะกินต่อไปเรื่อยๆ